สวัสดีค่ะ ชอบทานครีมชีสกันไหมคะ เคยทานวีแกนครีมชีสหรือยัง วันนี้เราหยิบวีแกนครีมชีสของ Vegan Gift และครีมชีสที่หาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วไป มาเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างค่ะ ตัวแรกครีมชีสนมวัว มีส่วนผสมของนมวัว น้ำมันปาล์ม สารเสริมต่างๆ texture จะมีความ creamy เนื้อแน่นค่ะ กลิ่นมีความอมเปรี้ยวอ่อนๆ รสชาติจะเค็มที่สุดใน สาม ตัวนี้เลย มีความมันของนมวัวและน้ำมันปาล์มที่ใส่ค่ะ ตัวที่สอง วีแกนครีมชีสของ Vegan Gift ไม่มีนมวัว ทำจากอัลมอนด์ล้วน ใช้เกลือจำกัดโซเดียม น้ำ และโปรไบโอติกมีชีวิตเท่านี้เลยค่ะ จะไม่มีพวกแป้ง น้ำมัน น้ำตาล น้ำมันปาล์ม หรือพวกสารเสริมต่างๆ มีรสชาติออกเค็มอมเปรี้ยวเล็กน้อย และกลมกล่อมค่ะ ตัวที่สาม วีแกนครีมชีสนำเข้า มีส่วนผสมของน้ำมันต่างๆ พวกแป้ง น้ำตาล ตัวนี้จะมีความ creamy น้อยกว่าทุกตัวเลยนะ มีรสชาติกะทิมันๆ อมเปรี้ยวอ่อนๆค่ะ วีแกนกิฟท์ครีมชีสไม่มีนมวัว ไม่มีน้ำมัน แต่ครีมชีสของเราก็มีความ creamy เข้มข้น รสชาติกลมกล่อมจากส่วนประกอบหลักธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ